สวัสดีครับศีลธรรม ม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ที่มอราชภัฏเหมือนเดิมมีใครช่วยเป็นของเราซ้อม
พอพี่ๆน้องๆครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้20 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
173
น้ำหนักปล่อย
65ครับ
ๆมวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้เจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วน้ำตาเดือดเจอมา3 ครั้งแล้วนะ
สี่
ไอ้นี่ไฟต์ที่
ไปที่ห้า
4 ไฟต์ที่5เลยเหรอทั้ง4ไฟต์ที่เจอเป็นไงบ้าง
ผมชนะสาม
ชนะ3แพ้1วันนี้ไฟต์ที่5คิดว่าวันนี้ย้ำอีกไหม
ยังไม่ครับ
ไม่เกินเลยเหรอ
ครับ
ที่ชนะกันนี่ส่วนมากไงเบียดกันหรือว่าขาด
ก็แรกๆเบียดครับแล้วไฟต์สุดท้ายชนะน้องครับ
ต่อยกันอยู่เวทร้อยประมาณร้อย
แปดเมื่อก่อน89ตอนนี้128
เท่าไหร่
29
วันนี้128 29เนาะวันนี้ต่อปอนด์หนึ่งมีปัญหาไหม
ไม่มี
ไม่มีปัญหาเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่ของเรา
5 ปอนด์เกือบ2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์นี่เหลืออีก 0.4 ไกลนิดเดียวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายตอนนี้
สี่ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงล่าสุดต่อยใครไป
ก็พี่เพชรนิรันดร์ครับ
ที่
ที่นี่
วันนั้นเป็นไง
ก็แพ้
แพ้รุ่นพี่ไปเนาะวันนั้นเวท100
133 30
อ๋อมันใหญ่ด้วยฮะวันนี้กลับมา128นี่ประมาณนี้เลย28 29เนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็มาแจ้งเกิด
ครับ
และย้ำชัยชนะด้วย คุ้มมากี่กิโล
ก็ประมาณ6 โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็เป็นร้อยเกือบร้อย
เรียบร้อยแล้วคนจังหวัด
พัทลุงครับ
เอาฝากช่วยแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากชาวอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงครับเป็นกำลังใจด้วยคืนนี้เต็มที่
วันนี้เต็มที่นะพร้อมย้ำชัยนะอ่ะขอโชคดีครับ